ทุกครั้งที่ช่างเปิ้ลไปแคมปิ้งนะครับ ก็จะใช้วิธีนี้แหละครับ ก็มีเก้าอี้พับนะครับ แล้วก็ มีเตานะครับสำหรับชงกาแฟนะครับ บางครั้งบางทีนะครับ ก็จะนั่งกับพื้นไปเลยนะครับ ก็ไม่สะดวกนะครับ พอดีช่างเปิ้ลก็ไปดูคลิปนะครับของ ฝรั่งมังค่านะครับใน YouTube นั่นแหละครับ ก็เห็นเขาเอ้ยเอามอไซค์ไปคันเดียวนะครับ เขายังอุตส่าห์พา อัฐบริขาร ไป ใช้งาน เยอะนะครับ หลายชิ้นนะครับ ก็ดูในคลิปนี้นะครับผม อ่าบางครั้งนะครับ บางครั้งก็ ช่างเปิ้ลก็ยังใช้เก้าอี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ในการ วางของนะครับ ก็จะเน้นเก้าอี้พับเนาะ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวชงกาแฟต้มกาแฟไปนะครับ เนี่ยครับ ก็ เห็นได้ว่าในคลิปของฝรั่งเนี่ย ไปแคมปิ้งโดยใช้มอเตอร์ไซค์คันเดียวนะครับ เขาก็พกของไปเยอะนะครับ เขาก็มีทั้งเก้าอี้ พับ มีทั้งโต๊ะพับ ช่างเปิ้ลก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวเราไปหา โต๊ะพับมาใช้งานสักตัวดีกว่านะครับผม ก็เลยช้อปปิ้งออนไลน์มานะครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า นี่ครับก็จะเป็นโต๊ะพับนะครับที่ซื้อขายกันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ อ่า อ่า ใน ใน ในเว็บออนไลน์เนี่ยเขาขาย อยู่ สองสาม ขนาดครับ สูง สามสิบ เซน สูง สี่สิบ เซนนะครับ อ่า กว้าง สี่สิบ กว้าง ห้าสิบ กว้าง หกสิบ อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ ก็เลยคิดว่า เออ มี เรามีเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ตัวไม่สูงมากนะครับ แล้วก็อยากได้ที่วาง อ่า แก้วกาแฟ ที่วาง อ่า เตาสำหรับชงกาแฟนะครับ ก็เลยช้อปปิ้งตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ aluminum เนาะ เดี๋ยวกางขาแป๊บหนึ่ง ในราคา สามร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวช่างเปิ้ลจะให้ดูรูปนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปหากันเอาเองเนาะ เราก็ไม่ใช่พ่อค้านะครับ กางก็ง่ายนะครับนี่ใช้วิธีแบบนี้ครับ อ่านี่ครับ ตรงนี้มันจะมีหยักนะครับสามารถล็อกได้นะครับ อืม เนี่ยครับก็สูงประมาณนี้ครับยี่สิบ ประมาณฟุตหนึ่งครับสูงประมาณฟุตหนึ่งเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น top มันครับก็ขอกระเป๋าก็เอาไปวางไว้ที่อื่นก่อนก็ได้เนาะ อืม ตัว top นี่ก็จะเป็น aluminum นะครับเพื่อนๆไม่ใช่พลาสติกนะครับ เนี่ยครับ นะครับตัว top เป็น aluminum นะครับ นี่ มันก็จะมีร่องบากตรงนี้นะครับร่องบากตรงนี้เพื่อนๆก็เอาไป เหน็บนะครับมันจะมีร่องตรงนี้ครับ ที่ขาโต๊ะมันจะมีร่องให้เหน็บนะครับแล้วก็ใช้วิธีเหน็บนะครับ กางออกมาแล้วก็เหน็บ ถึง อ่าแค่นี้ครับแบบมินิมอลมูจิมินิมอลมูจินะครับ นี่ โอเคแค่นี้เราก็ ยกเตาขึ้นมา ยกเตาขึ้นมา แล้วก็แก้วสักสองใบนะครับแก้วสักสองใบนะครับ อ่าเผื่อมีแขกมานั่งตรงนี้นะครับเผื่อมีแขกมานั่งตรงนี้เอาแก้วสองใบเดี๋ยว ใกล้เดือดแล้วครับใกล้เดือดแล้วครับ โอเคแก้วสองใบพร้อมแล้วนะครับเหลือแต่คนมานั่งเป็นเพื่อนนะครับคนมานั่งเป็นเพื่อนอีกคนนึงนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแยกร่างใช้วิชานิ่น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 แยกร่างเป็นสองร่างก็ได้นะครับผม อ่า ขนาดนะครับก็พอดีนะครับก็ไม่สูง ไม่ต่ำมากนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์สายแคมป์อย่างเรานะครับก็พกแค่ เตาพกกานะครับพกแก้ว แล้วก็ที่ปั่นกาแฟแค่นั้นเองนะครับ ถ้าจะกินข้าวก็คงกินได้แค่คนเดียวนะครับก็วางจานครับดีกว่าก้มกินนะครับดีกว่าก้มหรือว่าลงไปนั่งที่พื้นนะครับผม โอเค อ่าเดี๋ยวรอกาแฟเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ากาแฟเดือดแล้ว กาแฟเราเดือดแล้วนะครับตอนนี้เราก็ เทไปสองแก้วนะครับเทไปสองแก้วเลยเนาะ หนึ่งแก้วนะครับ อีกแก้วหนึ่งรอให้มันหมดก่อนนะ โอเค เรียบร้อยครับ สองแก้วนะครับ เรียบร้อยนะครับแค่นี้ อ่าเพียงเท่านี้เราก็มีกาแฟกินแล้วครับโอเคทีนี้เราจะหาเพื่อนกินยังไงแล้วก็แยกร่างครับ นี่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  โอเคเพียงเท่านี้เราก็มีเพื่อนกินแล้วครับผมมาตำจอก ครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ ชมจนจบคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็ ช่วยกด Subscribe เอาไว้นะครับผมแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ